ภาพล่าสุดน้องพายุโดนทักหน้าเหมือนคนนี้มากๆ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าสองหนุ่มฝาแฝดฟันน้ำนมสายฟ้าพายุก็โตเป็นหนุ่มครบ 5 ขวบแล้ว ซึ่งตอนนี้กลายเป็นพี่ใหญ่พี่ชายคนโตของบ้านรังสีสิงห์พิพัฒน์หลังจากที่คุณแม่คนสวยชมพู่อารยาคลอดลูกสาวคนเล็กน้องแอบิเกลออกมาปุ๊บบรรดาพี่ๆก็ดูจะเห่อน้องและรักเอ็นดูน้องกันสุดๆโดยล่าสุดชมพู่ได้เผยความน่ารักของพี่พายุพร้อมระบุแคปชั่นว่าแบบใหม่แบบสับและก็ต้องบอกเลยค่ะว่าโตเป็นหนุ่มแล้วดูผอมลงและหล่อขึ้นไม่เบาแต่ก็ยังมีความขี้เล่นกินเก่งเมาเก่งเช่นเคยแต่ช็อตนี้พี่ๆแฟนๆทักเป็นเสียงเดียวกันว่ายิ่งผอมหน้าก็ยิ่งเหมือนป๊าป๊าน็อตวิศรุตเข้าไปทุกทีจะจริงจะเท็จแค่ไหนเราไปพิสูจน์กันชัดๆกันเลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ